มาขายแย่งลูกค้าฉันแบบนี้ได้ไงฮะ
ถ้าสูตรคุณดีเนี่ยลูกค้าเขากินร้านคุณ
เป็นแค่พ่อค้าหมูกระทะพุ่มพวงอ่ะอย่าสะเอะมาสอนเจ้าของร้านหมูกระทะอย่างฉัน น่าสมเพชว่ะ พวกพ่อค้าเกรดล่าง
เฮ้ย เฮ้ย
โอ๊ย โอ๊ย เปิดร้านมาก็หลายเดือนแล้วอะ ไม่เห็นมีลูกค้าสักทีวะ ลูกค้ามันหายหัวไปไหนกันหมดเนี่ย เฮ้ย นั่นเขาขายอะไรกันอะ
รับกี่ชุดดีครับชุดละร้อยห้าสิบครับ
ที่แท้ก็มีคู่แข่งเป็นพ่อค้าพุ่มพวงนี่เอง โอ้ย ไก่แค่หมูกระทะพุ่มพวงอ่ะ มันจะอร่อยขนาดไหนกันเชียว ลูกค้าถึงได้ติดนักติดหนา
พี่กี่ชุดดีครับชุดหนึ่งนะครับพี่ ร้อยห้าสิบครับ หมูกระทะไหมจ๊ะ หมูกระทะไหมจ๊ะวันนี้เรามาบริการถึงหน้าบ้านท่านแล้วนะจ๊ะ หมูกระทะไหมจ๊ะ มาสดๆใหม่ๆบริการถึงหน้าบ้านเลยครับวันนี้ รับไหมครับหมูกระทะไหมครับครับ
เอาชุดหนึ่งครับพี่
ชุดหนึ่งเนี่ยครับพี่ ร้อยห้าสิบครับ
ครับ ขอบคุณครับ
อ๋อพอดีขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
หมูกระทะไหมครับสดๆเลยครับมาบริการถึงหน้าบ้านแล้ววันนี้หมูกระทะครับชุดละร้อยห้าสิบเองครับเอ้า ใครโทรมาเนี่ย ฮัลโหลแม่ ฮะ ลูกฉันไม่สบายอีกแล้วเหรอ แม่พาลูกฉันไปโรงพยาบาลเลยนะส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยขาดเหลืออะไร บอกฉันเดี๋ยวฉันโอนไปให้ จ้าจ้าแม่ แค่นี้ก่อนนะ
ไอ้ผง เป็นอะไรทำไมดูเครียดๆจัง
ยายเพนหวัดดีจ้ะ ไม่มีอะไรหรอก พอดีลูกฉันป่วยอีกแล้วน่ะ
ป่วยอีกแล้วเหรอโอ้ยน่าสงสารจัง
ถ้าฉันหาเงินได้มากกว่านี้เนี่ย ป่านี้ฉันก็รักษาลูกหายไปนานแล้ว ฉันเนี่ยเป็นพ่อที่ไม่ได้เรื่องจริงๆ
ไอ้ผงเอ็งทำไมพูดอย่างนั้นวะหืม เอ็งอ่ะเป็นคนดีสักวันหนึ่งอ่ะเอ็งต้องได้ดีแน่นอน มาเอาหมูกระทะมาให้ข้าสองชุด
โหนี่ยายเพน ถ้าจะอุดหนุนฉันเพราะสงสารเนี่ยไม่ต้องเลยนะ
ใครบอกล่ะว่าข้าอุดหนุนเพราะสงสาร แหมทำอย่างกับข้าไม่ใช่ลูกค้าประจำข้าก็ซื้อกินอย่างนี้ทุกวันอยู่แล้ว
แล้วทำไมวันนี้ยายซื้อสองชุดปกติเห็นซื้อชุดเดียว
เอ๊ะไอ้นี่จะขายไหมวะเนี่ย ก็วันนี้ลูกข้ามาหาข้าก็เลยอยากให้ลูกข้ากินหมูกระทะอร่อยอร่อยของเองไอ้หมูกระทะของเองเนี่ยถ้าได้เปิดร้านนะป่านนี้รวยไปแล้ว
โอ้โห ยายก็รู้ว่าฉันไม่มีทุน ทำได้ดีที่สุดอ่ะแค่แค่เล่ขายแบบนี้แหละ อ่ะนี่จ้ะ สองชุดสามร้อย
แหมวันนี้ขายดีเนาะเหลือชุดเดียวเอง ไปยายเข้าบ้านก่อนแล้ว
ขอบใจจ้ะ อ่ะหนูน้าให้ฟรี
อะไรอะคะนะ ของซื้อของขายเอามาแจกคนฟรีๆเนี่ยนะ
เราไว้เถอะนะเพราะข้างหน้าเนี่ยมันก็เป็นร้านหมูกระทะยังไงน้าก็ขายไม่ได้อยู่แล้ว และน้าเนี่ยก็เห็นหนูเนี่ยก็เลยคิดถึงลูก อ่ะเอาไปน้าให้หมูกระทะน้าเนี่ยอร่อยนะจะบอกให้
ขอบคุณนะคะ
แล้วนี่ชื่ออะไรอ่ะ มานั่งทำอะไรเลิกเรียนแล้วไม่ยอมกลับบ้านเดี๋ยวพ่อแม่ก็เป็นห่วงหรอก
หนูชื่อออยค่ะ
นี่อย่าหาว่าน้าเผือกเลยนะ โทรศัพท์น่ะเล่นให้มันน้อยๆหน่อย ตั้งใจเรียน พ่อแม่จะได้ภูมิใจ น้าไปก่อนแล้วนะ
ค่ะ
ใครใช้ให้แกมาขายตรงนี้ฮะ ออกไป ขายที่อื่นเลยไป
อะไรกันคุณ ผมก็ขายของแบบนี้มาตลอด คุณจะมาไล่ผมได้ไง อีกอย่างตรงนี้ก็ที่สาธารณะ
ถึงมันจะเป็นที่สาธารณะแต่แกก็ไม่ควรมาขายตรงนี้ แกไม่เห็นเหรอว่าร้านหมูกระทะฉันเปิดอยู่อ่ะ มาขายแย่งลูกค้าฉันแบบนี้ได้ไงฮะ
ผมไม่ได้แย่งลูกค้าคุณนะครับ ร้านคุณมาเปิดหลังผมอีก และลูกค้าที่เขาซื้อเนี่ยเขาเป็นลูกค้าประจำผมทั้งนั้น
ก็ถ้าแกไม่มาขายตรงเนี้ยป่านนี้ลูกค้าก็เข้าร้านฉันแล้ว
มันไม่เกี่ยวหรอกครับคุณ ลูกค้าเขาซื้อผมเนี่ยเพราะติดใจรสชาติหมูกระทะ ของมันอยู่ที่สูตรนะคุณ ต่อให้มีกี่สิบล้านเนี่ย มาเปิดแข่งกับคุณ ถ้าสูตรคุณดีเนี่ยลูกค้าเขากินร้านคุณ
แกหาว่าหมูกระทะฉันไม่อร่อย ลูกค้าเลยไม่เข้าร้านฉันเหรอ
เปล่าครับ ผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น ผมแค่เปรียบเทียบให้ฟัง
แกไม่ต้องมาแถเลยนะ หืมเป็นแค่พ่อค้าหมูกระทะพุ่มพวงอะ อย่าสะเอะมาสอนเจ้าของร้านหมูกระทะอย่างฉัน
เป็นแค่พ่อค้าหมูกระทะพุ่มพวงแล้วไงครับ ผมทำมาหากินสุจริต ไม่ได้เอาเปรียบใครสักหน่อย
มันก็ไม่ทำไมหรอกนะ มันก็แค่ น่าสมเพช
ทำไมคุณพูดแบบนี้อะครับ
ก็มันจริงนี่ นี่ ถ้าแกแน่จริงนะ ป่านนี้แกมีร้านหมูกระทะเป็นของตัวเองแล้วไม่ต้องมาตะลอนตะลอนเล่ขายของแบบนี้หรอก <laughs> น่าสมเพชว่ะ ก็แบบนี้แหละนะ พวกพ่อค้าเกรดล่าง
อ้าวคุณ ทำไมคุณพูดเหยียดแบบนี้อะครับ เราก็ค้าขายเหมือนกัน คุณไม่น่าจะแบ่งแยกแบบนี้เลย โอ้คนที่น่าสมเพชเนี่ยน่าจะคือคุณมากกว่า มีร้านแต่ไม่มีลูกค้า
หืม นี่แก
ผมไปขายที่อื่นก็ได้ครับ จะได้ไม่ต้องรบกวนคุณ เพราะยังไงลูกค้าก็ตามไปซื้อของร้านผมอยู่แล้ว
หืม ออกไปเลยนะไปไกลๆเลยไปขายที่อื่นไกลๆเลย เฮ้ย ไอ้พ่อค้าหมูกระทะกระจอก แกรู้จักฉันน้อยไปซะแล้ว ถ้าแกอยากมีปัญหามากนักนะ ได้ ฉันจะสร้างปัญหาให้แกเอง
อ้าวหนู น้าให้
อะไรเนี่ยนะ เอาของเหลือมาให้หนูอีกแล้วเหรอ
เปล่าไม่ได้เหลือน้าอยากให้น้าบอกแล้วไงว่าเห็นหน้าหนูนะแล้วนึกถึงลูก
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ งั้นหนูไปก่อนนะคะ
โอ้ยเจอพงพอดีเลย
เฮ้ยยายเพนเอากี่ชุดดีเจ้าวันนี้
เอาไว้ก่อนยายมีเรื่องจะให้ช่วยหน่อยอ่ะ
เอาเรื่องอะไรจ๊ะยายเพน
พอดียายจะย้ายตู้ในบ้านน่ะแล้วยายยกไม่ไหวไปช่วยหน่อยสิ
ได้เลยครับยายไปไปเดี๋ยวผมช่วยแม่
หมูกระทะผสมยาถ่าย คราวนี้นะ แกได้เจ๊งแน่ ไอ้พ่อค้าหมูกระทะกระจอกเอ้ย
อุ้ยลืมไปเลย ทิ้งรถไว้ซะนานโชคดีนะป้าหมูกระทะผมไม่หายเนี่ย
โอ้ยแถวนี้ไม่มีขโมยหรอก เอ็งไม่ต้องกลัว
พี่พงษ์ฉันตามหาพี่ซะทั่วเลยอ่ะฉันจะมาซื้อหมูกระทะจ้ะ
โทษทีพอดีที่เดิมมามีปัญหานิดหน่อยพี่ก็เลยมาจอดขายตรงนี้ วันหลังถ้าจะมาซื้อเนี่ยพี่ขายอยู่แถวนี้นะ
โหยมันแน่นอนอยู่แล้วล่ะพี่หมูกระทะพี่อร่อยจะตายต่อให้พี่ไปขายที่อื่นอ่ะฉันก็ตามไปซื้ออยู่แล้วจ้ะ
เออ
เอางั้นป้าเอาชุดหนึ่ง
ชุดหนึ่งนะป้า
ฉันสองชุดนะจ๊ะ
วันนี้
ได้ได้ได้
มีอะไรเหรอ
ไม่มีอะไรจ้ะ ร้อยห้าสิบครับ อ่านี่สอง สามร้อยครับ ขอบใจจ้ะ
ไหนดูซิว่าสูตรหมูกระทะของแกเนี่ย มันจะอร่อยสักแค่ไหนกันเชียว อือหือ นี่หมูกระทะพุ่มพวงมันอร่อยขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย หืมมีหน้าล่ะลูกค้าถึงได้แห่ไปซื้อกันเยอะแยะขนาดนั้นอะ ก็ดีเหมือนกัน ยิงปืนนัดเดียวได้นกตั้งสองตัว คงได้กำจัดคู่แข่ง แล้วก็ได้สูตรหมูกระทะมาด้วย แกะสูตรมาเลยดีกว่า <laughs> น่าจะมี
หมูกระทะมาแล้วจ้า มีมาบริการถึงหน้าบ้านสดๆใหม่ๆกันเลยจ้าหมูกระทะมาแล้วจ้า อ้าว ยายเพนไปไหนมาล่ะ
ไปหาหมอมา
อ้าวแล้วเป็นอะไรล่ะ
จะเป็นอะไรก็ท้องเสียนะสิ ก็เพราะกินหมูกระทะพุ่มพวงของแกนี่แหละ
เฮ้ยจะเป็นไปได้ไง ฉันทำสะอาดใหม่ทุกวัน แล้วยายเพนจะท้องเสียได้ยังไง อ้าว
โอ้ยอ้าวพี่พงษ์เจอพี่พงษ์ก็ดีแล้ว ฉันจะถามพี่พงษ์หน่อยอ่ะ พี่พงษ์ทำหมูกระทะของพี่พงษ์ยังไงเนี่ย ฉันถึงได้ท้องเสียขนาดเนี้ยเนี่ย
เฮ้ยนี่เธอก็ท้องเสียเหมือนเขาเหรอเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกับหมูกระทะฉันวะเนี่ย เฮ้ย
อ้าย ซื้อหมูกระทะพุ่มพวงอ่ะมันก็แบบนี้แหละนะอุ้ยพ่อค้าทำยังไงมาก็ไม่รู้อ่ะ สงสัยจะทำไม่สะอาด ลูกค้าก็เลยท้องเสีย
ถึงมันจะเป็นแค่หมูกระทะพุ่มพวงอ่ะแต่ผมก็ทำสะอาดสดใหม่ทุกวันตลอดนะครับ
ก็ถ้าแกทำสะอาดจริงอ่ะ แล้วทำไมลูกค้าถึงท้องเสียล่ะ
ถ้าแกอยากมีปัญหามากนักนะ ได้ ฉันจะสร้างปัญหาให้แกเอง หมูกระทะผสมยาถ่าย คราวนี้นะ แกได้เจ๊งแน่ ไอ้พ่อค้าหมูกระทะกระจอกเอ้ย
ผมว่ามีคนเอาหมูกระทะมาเปลี่ยนของผม เพื่อจะใส่ร้ายผมแน่ๆ
อะไร ใคร ใครมันจะไปใส่ร้ายแกฮะ โอ๊ย ดูละครมากไปเปล่า
ถ้านอกจากผมแล้วเนี่ย ก็มีคุณคนเดียวนี่แหละที่ขายหมูกระทะเหมือนผม และผมก็เพิ่งมีเรื่องกับคุณมาด้วย
อืม แกนี่มันชั่วจริงๆเลยนะ ทำผิดไม่พอ แถมยังมาใส่ร้ายคนอื่นอีกอะ
นี่คุณ ถ้าคุณไม่ได้ทำเนี่ยก็ไม่ต้องโวยวายขนาดนี้หรือคุณร้อนตัว
ฉันไม่ได้ร้อนตัว ทุกคนคะ ไอ้พ่อค้าคนนี้มันขายของไม่มีคุณภาพ ทำให้ลูกค้าต้องท้องเสีย ไอ้คนเห็นแก่ตัวแบบเนี้ย เราต้องเอาเรื่องมันให้ถึงที่สุดนะคะ
ทุกคนเชื่อผมนะครับผมไม่เคยทำแบบนั้นจริงๆ ตั้งแต่ผมขายหมูกระทะมาเนี่ย ไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้เลยทุกคนก็รู้ดี
นี่เงียบไปเลยนะไอ้คนลวงโลก
คุณเนี่ยอะไรเงียบคุณใส่ร้ายผมใช่ไหมถึงผมจะไม่มีหลักฐานนะแต่ผลกรรมอ่ะจะต้องตามสนองคุณ
นี่แกกล้าแช่งฉันเหรอ อืม ได้ ในเมื่อแกขายหมูกระทะสกปรกอ่ะ งั้นไอ้หมูกระทะเนี่ย ก็ไม่ต้องขาย
เฮ้ย ทำไมคุณทำแบบนี้ครับเนี่ย
นั่นน่ะสิ แม่หนูเล่นแรงไปหรือเปล่า
ไม่แรงไปหรอกค่ะ ก็ไอ้พ่อค้าเนี่ย ทำทุกคนท้องเสียนะคะ แค่เนี้ยมันยังน้อยไปด้วยซ้ำ เนี่ย แกก็รีบคืนเงินลูกค้าสองคนนี้ไปสิ
นี่ครับ เงินของทุกคนผมคืนให้ แต่ถึงยังไงอ่ะผมก็ยืนยันคำเดิมนะครับว่าผมบริสุทธิ์
อย่าไปฟังนะคะ ถ้าอยากกินหมูกระทะเนี่ย ไปร้านหนูก็ได้ค่ะ รับรองว่าสะอาด แล้วหนูก็เพิ่งปรับสูตรใหม่ด้วยนะคะ ไปค่ะ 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 เชิญค่ะทางนี้เลย
เดี๋ยวก่อนค่ะ
หนู
คุณน้าคนเนี้ยโดนพี่คนนี้ใส่ร้ายค่ะ พี่ผู้หญิงคนเนี้ยเป็นคนเอาหมูกระทะที่ใส่ยาถ่ายมาสลับกับของคุณน้าค่ะ
เออเออหนู หนูพูดอะไรจ๊ะเนี่ย เป็นเด็กเป็นเล็กอะ่ะ โกหกไม่ดีนะ
หนูไม่ได้โกหกนะคะ หนูมีหลักฐานค่ะ โหเออยิ่งรีบยิ่งช้าจะไปเรียนพิเศษทันไหมเนี่ย เฮ้ย
หมูกระทะผสมยาถ่าย คราวนี้นะ แกได้เจ๊งแน่
ไอ้พ่อค้าหมูกระทะกระจอกเอ้ย
หืมทำไมแม่หนูเป็นคนชั่วแบบนี้อะ
ผมว่าแล้วเชียว คุณนี่มันเลวจริงๆ คุณ แบบนี้ไม่ใช่แค่ผมเนี่ยเดือดร้อน แต่ลูกค้าเนี่ยเขาต้องมารับกรรมด้วย
กะใส่ร้ายร้านคนอื่นแล้วดึงลูกค้าไปร้านตัวเองอะสิคนอะไรทำได้ถึงขนาดนี้เชียว
เออคือ เออ ก็ฉันขายไม่ได้นี่ ฉันเลยต้องทำแบบนี้อ่ะ
โลกนี้ มันมีวิธีที่จะทำให้คุณขายของได้โดยที่คุณไม่ต้องไปเบียดเบียนคนอื่นแบบนี้เลย
คนแบบเนี้ยขอให้หลานเจ๋งถี่เถอะ
ไม่ต้องขอหรอกค่ะป้า เพราะหนูอะโพสต์ประจานไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
ฮะ อะไรนะ น้องลบโพสต์เดี๋ยวนี้เลยนะ น้องไม่โพสต์พี่ก็ขายไม่ได้อยู่แล้วอะ น้องมาปิดช่องทางทำมาหากินของพี่แบบเนี้ย ไม่สงสารพี่บ้างเหรอ
แล้วทำไมตอนทำอ่ะไม่คิดถึงหัวอกคนอื่นเขาบ้าง ทีตัวเองโดนเข้ามาบ้างล่ะ จะมาเรียกร้องความสงสารแบบเนี้ยเขาเรียกว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว
ใส่หัวไปเลยนะแม่คุณถ้าไม่งั้นน่ะฉันจะเรียกตำรวจมาจับเธอ
โถ่ย ไปก็ได้วะ
พงษ์ยายขอโทษด้วยนะ ที่เข้าใจเองผิด
ฉันด้วย
ไม่เป็นไรหรอกครับ ขอบใจมากนะหนูที่ช่วยนะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะน้า คุณน้าเป็นคนดี หนูก็ต้องช่วยเหลือค่ะ